ทำไมพี่ต้นถึงคิดว่า XAG เนี่ยตอบโจทย์พี่
การใช้งานง่ายครับ
ง่ายใช่ไหมว่าก่อนที่พี่ต้นจะมาเนี่ยเราได้ไปบินให้พี่ต้นดูแล้ว
ครับ
แล้วแปลงพี่ต้นเนี่ยนะบอกเลยนะว่าหินสุดๆ หินแบบไหนครับ
ภูเขาครับ มีภูเขามีต้นไม้ครับ
แต่ว่า XAG ที่เอาไปบินเป็นไงบ้างครับ
ตอบโจทย์เลยครับ
ตอบโจทย์เพราะว่าพี่ต้นไม่ต้องบังคับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมทุกอย่างคืออัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช้เวลาในการตัดสินใจในการซื้อโดรนเนี่ยนานไหมคะ
ประมาณ ห้า วินาที <laughs> แล้ววันนี้ลูกค้าก็มาจองนะฮะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปส่งนะครับ เรียบร้อยลูกค้าจ่ายเงินสดนะครับนะฮะพี่ต้นอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า นะครับ ใช้งานโดรนนะฮะเขาเรียกว่าไม่ได้บินนะ ไม่ได้บังคับด้วยถูกไหมครับพี่ต้นเนี่ยเอาโดรนเนี่ยไปบินใช้ให้ไปบินนะหลังจากวันส่งโดรนประมาณเดือนนึงจะไปดูพี่ต้นทำงานนะฮะว่าพี่ต้นทำงานแบบไหนอ่าวันนี้ขอบคุณนะต้นมากนะครับคุณครับขอบคุณพี่ต้นมากนะครับสำหรับ XAG พี หนึ่งร้อย Pro ออกไปอีกหนึ่งลำนะครับ ขอบคุณครับ